คลิปคำพยากรณ์ของชาวลัคนาราศีมีนประจำเดือนตุลาคมปี 2567 ค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนในเรื่องการงานนะคะ คนที่ทำงานประจำทำงานออฟฟิศนะคะ จะเป็นช่วงเวลาที่ความยุ่งยากความวุ่นวาย ความอลหม่านในเรื่องการงาน การรับผิดชอบหน้าที่การงานนะคะ จะมีความลดน้อยลงค่ะ การที่ต้องคอยติดต่อประสานงานหัวหมุนนะคะ ติดต่อเจ้านู่นที คนนี้ที ดูแลลูกค้าท่านนี้ที ดูแลลูกค้าท่านนั้นทีนะคะ จะมีความน้อยลงนะคะ เพราะลูกค้าเนี่ยก็จะเริ่มมีความหดหายไปนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นกรณีที่เขาเนี่ยพอใจกับบริการสินค้าของคุณแล้วนะคะ เขาก็เลยเงียบหายไปค่ะ แต่หากคุณทำงานประจำอะไรที่มันต้องมีลักษณะต้องการความก้าวหน้าคืบหน้านะคะ ในช่วงนี้บอกเลยว่าการงานของคุณจะไม่ค่อยมีความคืบหน้าสักเท่าไหร่นะคะ มันต้องรอฝั่งนู้น มันต้องรอฝ่ายนี้นะคะ มันทำให้ลักษณะงานของคุณเนี่ยมันยังต้องชะลอตัวนะคะ เพราะว่าดาวการงานของคุณนะคะ นั่นก็คือดาวพฤหัสนะคะ เขามีการเดินถอยหลังมาตั้งแต่วันที่ 25 กันยายนนะคะ และเดือนนี้ทั้งเดือนดาวการงานของคุณก็ยังเดินโคจรถอยหลังอยู่นั่นเองนะคะทำให้ลักษณะการงานของคุณนะคะ มันมีความอึดอัดมีความช้านะคะ ได้ดั่งใจน้อยลง คาดหวังได้น้อยลงนะคะ งานเข้ามาน้อยลงค่ะ แต่ปิมจะขอดีใจด้วยนะคะ หากคุณทำงานอะไรที่มันมีความกดดันสูงนะคะ เจ้านายผู้ใหญ่หัวหน้างานเขามีความคาดหวังในตัวคุณสูงนะคะ บอกเลยว่าในช่วงเดือนตุลาคมนะคะ มันจะมีความผ่อนหย่อนลงมานะคะ เจ้านายผู้ใหญ่เขาจะไม่ค่อยกดดันคุณแล้วนะคะ คุณจะอยู่ในจุดที่สามารถหายใจโล่งอกมากขึ้นนะคะ สามารถพักเบรกแตะเบรกได้แล้วนะคะ ลักษณะการงานของคุณเนี่ยมีความที่มันแตะเบรกได้บ้างนะคะ หยุดพักหายใจได้บ้างค่ะ แต่หากคุณทำงานราชการนะคะ บอกเลยว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ลักษณะงานก็มีความคืบหน้าน้อยลงเหมือนกันนะคะ และเจ้านายผู้ใหญ่ของคุณเนี่ยก็จะมีความเอ็นดูคุณเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่เขาจะไม่ค่อยแสดงออกเท่าเดิมแล้วนะคะ ก็จะมีความที่ พักหายหน้าหายตาไปบ้างนะคะ แล้วก็ผุบผุบโผล่โผล่นะคะ ซึ่งทำให้คุณมีความรู้สึกไม่มั่นคงไม่แน่ใจในตัวเจ้านายผู้ใหญ่นะคะ ว่าเขายังจะสนับสนุนคุณไหม อยากจะผลักดันคุณอยู่ไหม จะช่วยเหลือให้คุณมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไหมนะคะ ดังนั้นในช่วงเดือนนี้นะคะ ปิมคิดว่าก็ยังไม่ได้อยู่ในจุดที่ดีที่จะรอลุ้นอะไรพวกนี้ได้นะคะ ต้องเป็นกลางปีหน้าเป็นต้นไปนะคะ ปิมคิดว่าเรื่องการสนับสนุนการช่วยเหลือจากเจ้านายผู้ใหญ่นะคะ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็จะชัดมากขึ้นค่ะ ส่วนเจ้าของกิจการผู้ประกอบการพ่อค้าแม่ค้านะคะ มันจะมีปัญหาเกิดขึ้นในเรื่องของลูกค้านะคะ เขามาเคลมสินค้านะคะ เขามีความตำหนิติเตียนในบริการของคุณในสินค้าของคุณนะคะ หรือมันมีเหตุการณ์อะไรที่มีปัญหา ในเรื่องของการที่ลูกค้าจะเข้ามาใช้บริการของคุณนะคะหรือคุณนะคะจะต้องคอยแก้ไขปัญหาให้ลูกค้าซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะพอเขาซื้อบริการของคุณไปเนี่ยมันไม่ได้ได้แบบที่คุณพูดไว้นะคะคุณก็เลยต้องแก้ไขให้เขาหรือว่าทำยังไงก็ตามให้ลูกค้าเขาพึงพอใจมากที่สุดมันก็จะมีปัญหาที่มันต้องแก้งานซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะและมันก็จะมีผลในเรื่องของธุรกิจของคุณด้วยนะคะเนื่องจากว่าดาวการงานนั่นก็คือดาวพฤหัสนะคะมันเดินถอยหลังแบบนี้ธุรกิจของคุณก็จะมีความซบเซานะคะความก้าวหน้าน้อยลงความคืบหน้าน้อยลงหากคุณต้องมีการทำงานอะไรนะคะที่ต้องมีการความร่วมมือจากหุ้นส่วนการงานนะคะหรือว่าแวดวงธุรกิจอะไรคู่ค้าอะไรก็แล้วแต่นะคะมันก็จะมีความตอบรับน้อยลงให้ความร่วมมือน้อยลงนะคะหรือว่ามีการพูดคุยกันยากขึ้นนะคะมีขั้นตอนเยอะขึ้นนะคะรวมไปถึงนะคะการที่จะมีลูกค้าเข้ามาใช้บริการน้อยลงนะคะหดหายลงไปเป็นในจุดที่ทำให้คุณสามารถที่จะรู้สึกถึงความไม่มั่นคงในเรื่องของธุรกิจการงานของคุณได้นะคะดังนั้นในจังหวะนี้นะคะคุณก็ต้องหาทิศทางหาช่องทางการโปรโมทสินค้าบริการการขายแบบใหม่ๆเตรียมรอไว้ค่ะ มาต่อกันที่เรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีมีนประจำเดือนตุลาคมนะคะการเงินของชาวลัคนาราศีมีนในเดือนนี้มีลักษณะไม่หวือหวานะคะเรื่อยๆเอื่อยๆทรงๆนะคะผ่านพ้นไปในเดือนนี้ได้แบบหวุดหวิดนะคะเนื่องจากว่าดาวการเงินของคุณนะคะนั่นก็คือดาวอังคารเนี่ยโคจรอยู่ในเรือนพันธุนะคะในเรือนราศีเมถุนเนี่ยไม่ได้ตำแหน่งทรงคุณมาตรฐานดีเด่นอะไรเลยนะคะทำให้เรื่องการเงินเนี่ยหมดเงินไปกับการกินการอยู่การใช้นะคะหรือว่าเกี่ยวกับพ่อแม่เกี่ยวกับญาตินะคะการดูแลครอบครัวนะคะการซื้อของเข้าบ้านซึ่งคุณจะทุ่มเงินแบบนี้นะคะให้เกี่ยวกับค่าของใช้ในบ้านนะคะจนถึงวันที่ 20 ตุลาคมนะคะแต่พอหลังจากนั้นนะคะดาวการเงินของคุณนั่นก็คือดาวอังคารเนี่ยจะโคจรย้ายออกนะคะไปอยู่ในเรือนราศีกรกฎเมื่อดาวการเงินนะคะโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนราศีกรกฎได้ตำแหน่งนิดแบบนี้เป็นตำแหน่งที่น้อยแบบนี้นะคะแปลว่าคุณอาจจะได้เงินน้อยลงนะคะค่าคอมมิชชั่นน้อยลงค่ามือน้อยลงนะคะค่าปฏิบัติการบางอย่างน้อยลงนะคะเงินที่หาได้จากรายได้เสริมอะไรบางอย่างนะคะก็มีโอกาสลดน้อยถอยลงไปนะคะหรืออาจจะเป็นในเวของการที่คุณเอาเงินไปลงทุนอะไรบางอย่างได้นะคะแต่อาจจะไม่ได้ลงทุนอะไรยิ่งใหญ่นักนะคะด้วยความที่มันได้ตำแหน่งนิดนั่นเองนะคะหรืออาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับการลงทุนก็ได้อาจจะเป็นในเรื่องของการที่ไปเที่ยวนะคะไป entertain ตัวเองนะคะหาเงินไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือจับจ่ายเงินนะคะไปกับการบันเทิงรื่นรมนะคะดูละครเวทีนะคะหรือว่าไปทำกิจกรรมต่างๆนะคะที่ทำให้ตัวเองมีความสนุกสนานนะคะมีความบันเทิงใจ คลายเครียดคลายเหงาค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะปิมขอเตือนไว้เลยว่าอย่าจ่ายเงินไปกับความสุขส่วนตัวนะคะความ entertain ตัวเองเยอะเกินไปนักในเดือนนี้นะคะเพราะว่าเดือนหน้าเนี่ยลักษณะการเงินของคุณเนี่ยอาจจะไม่เป็นดั่งใจคุณนักค่ะมาต่อกันที่เรื่องความรักนะคะคนโสดในเดือนนี้นะคะบอกเลยว่ามีโอกาสที่ดีในเรื่องของการที่เจอใครเข้ามาใหม่ๆนะคะเพราะว่าดาวความรักของคุณได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีและตำแหน่งอุดนะคะอยู่ในเรือนราศีกันนะคะได้ตำแหน่งที่ดีมากๆมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาหาคุณค่ะโดยการที่เขาเข้ามาเนี่ยเขาจะยื่นมือให้ความช่วยเหลือคุณบางประการที่คุณติดขัดอยู่ในชีวิตนะคะณตอนนั้นนะคะทำให้คุณรู้สึกดีกับเขานะคะหรืออาจจะเป็นคุณเนี่ยที่ไปเป็นประโยชน์ให้เขานะคะช่วยเหลือเขาก็ได้ค่ะส่วนคนที่โสดแต่ไม่จ๋านะคะมีคนคุยมาก่อนหน้านี้บ้างนะคะในช่วงเดือนตุลาคมนะคะก็อาจจะมีความพลิกผันนะคะพลิกเกมได้ทำให้คนที่คุณคุยอยู่นะตอนนี้เนี่ยเขาอยากจะ in love กับคุณมากขึ้นอยากจะเปิดสถานะอยากจะคุยกับคุณจริงจังอยากจะให้สถานะที่ชัดเจนกับคุณก็ได้ค่ะส่วนคนที่มีคู่มีแฟนมีภรรยาสามีแล้วนะคะในช่วงเดือนตุลาคมปิมบอกเลยว่าน่ากังวลเหมือนกันนะคะเพราะว่ามันได้เกิดสุริยุปราคาไปวันที่2ที่3ตุลาคมนะคะดังนั้นเนี่ยมันจะมีผลแน่นอนกับคนลัคนาราศีมีนในเรื่องความรักโดยตรงเลยนะคะเพราะว่าราหูเนี่ยโคจรทับตัวคุณอยู่ในราศีมีนและเล็งเข้าไปในเรือนคู่ของคุณนะคะดังนั้นเนี่ยหากคุณมีปัญหาอยู่นะคะมันก็จะยิ่งแตกระเบิดให้มันชัดเจนมากขึ้นนะคะหรือถ้ามันไม่มีปัญหานะคะมันก็จะเริ่มมีอะไรให้คุณได้เห็นนะคะเป็นข้อบกพร่องของพฤติกรรมของคุณทั้งคู่นะคะหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องที่มันไม่เข้าใจกันมันเป็นปัญหาที่มันไม่เคลียร์ไม่จบหรือมันเป็นปัญหาคาราคาซังหรือแม้กระทั่งนะคะสิ่งที่ไม่เคยคิดว่ามันเป็นปัญหานะคะมันอาจจะมาเป็นปัญหาให้คุณในเดือนนี้ก็ได้นะคะทุกอย่างสามารถเกิดได้หมดเลยนะคะไม่มีความแน่นอนในชีวิตนะคะเพราะฉะนั้นในเดือนนี้นะคะคุณจะต้องมีสติให้มากๆนะคะต้องระวังความคิดการกระทำและก็ทัศนคติของตนเองที่มีต่อคนรักให้ดีนะคะเพราะว่าหากคุณไม่มีสติเนี่ยเมื่อใดก็ตามที่ราหูมันเล่นงานนะคะมันก็จะทำให้สิ่งที่คุณคิดน่ะแม้อาจจะไม่เคยพูดออกมาพอเวลาคุณไม่มีสติอะทุกอย่างมันจะเปิดเผยออกมาหมดเลยความคิดของคุณน่ะคุณก็อาจจะไม่ได้กลั่นกรองแล้วก็พูดออกมาเลยก็ได้นะทำให้เป็นประเด็นเป็นข้อขัดแย้งนะคะแล้วทำให้คู่ครองคนรักของคุณน่ะรู้สึกไม่ดีกับคุณก็ได้นะคะแต่ปิมไม่ได้หมายความว่าคนลัคนาราศีมีนทุกคนจะต้องเจอเรื่องราวอะไรแบบนี้นะบางคู่เนี่ย เขาไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ แล้วก็เป็นคู่แท้กันจริงๆเนี่ยก็สามารถคบกันไปได้อย่างยาวๆ ไม่ได้มีปัญหาที่มันต้องมามีรอยแตกร้าวหรือว่ามีความขัดอกขัดใจที่มันต้องทำให้ความสัมพันธ์ไม่ดีก็ได้นะคะ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะคะ ปริมขอให้ทุกคนนะคะ ที่เป็นแฟนคลับของปริมดูช่องของปริมดูคลิปนี้นะคะ มีความสุขในความรักให้มากๆค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปคำพยากรณ์ประจำเดือนตุลาคมค่ะ ในเดือนนี้นะคะปริมออกคลิปคำพยากรณ์เนี่ยช้าไปนะคะ ต้องขออภัยทุกคนจริงๆนะคะ แต่ว่าอย่าลืมติดตามคลิปของปริมนะ และก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ให้คลิปนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้ปริมโดยการกดติดตามช่องของปริมนะคะ กดแชร์ให้เพื่อนได้เห็นคลิปนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมส่งสติกเกอร์หัวใจให้ปริมนะคะ เป็นกำลังใจให้ปริมในการทำคลิปครั้งต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ